ยินดีต้อนรับสู่มิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ เรื่องที่ลึกลับและการผจญภัย สืบสวนไขคดีทำให้คุณลุ้นจนลมหายใจแทบหยุด ไปร่วมไขความลับพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันค่ะ มิรินรู้ตัวนานแล้วว่า เธอไม่ใช่เด็กสาวธรรมดาตั้งแต่เด็ก เธอมักได้ยินเสียงกระซิบ จากที่ที่ไม่มีใครอยู่ และบางครั้งเธอเห็นเงาดำในความมืด ที่คนอื่นไม่สามารถมองเห็น พลังพิเศษของเธอ คือสัมผัสที่ 6 ความสามารถในการรับรู้สิ่งที่ซ่อนอยู่ ในมิติที่ลึกกว่าโลกมนุษย์ คืนนี้ก็เช่นกัน เมื่อมิลินสัมผัสประตูเก่าแก่ ภาพนิมิตก็พุ่งเข้าสู่จิตใจของเธอ ภาพเงาสองร่าง พญานาคสองตน ตนหนึ่งสีดำสนิท และ อีกตนหนึ่งสีเขียวมรกต กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด ท้องฟ้ามืดมิด ฟ้าผ่ากระหน่ำ เสียงคำรามสะท้อนฟ้าดิน เจ้าต้องเลือกทางเดินของเจ้ามิลิน เสียงหนึ่งกระซิบในใจ เมื่อเธอได้สติกลับมา ประตูหินตรงหน้าก็ค่อยๆเปิดออก โดยที่ไม่มีใครแตะต้อง ด้านหลังประตูคือห้องหินขนาดใหญ่ บรรยากาศ เย็นเยือก ดวงไฟโบราณส่องแสงริบหรี่ ราวกับจะดับลงได้ทุกเวลา แต่ สิ่งที่ดึงดูดสายตาของทุกคน คือรูปปั้นพญานาคสีดำสนิท ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้อง ในตาของมันเรืองแสงสีแดงฉาน คล้ายกับกำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ พญามุจลิน มิรินพึมพำชื่อนั้นออกมาโดยไม่รู้ตัว และทันใดนั้น เงาดำๆก็ค่อยๆไหลออกจากรูปปั้น คล้ายหมอกพิษมีชีวิต ร่างสูงสง่า ค่อยๆก่อตัวขึ้น ในตาแดงวาว จับจ้องมาที่เธอโดยตรง ในที่สุดเจ้าก็มาถึงผู้ที่ถูกเลือก พญามุจลินเอ่ยเสียงทุ้มต่ำ มิลินรู้สึกถึงแรงดึงดูด ที่แปลกประหลาด เธอรู้สึกว่าตัวเองเคยพบพญามุจลินมาก่อน แต่เมื่อไหร่ที่ไหน เจ้าจำข้าไม่ได้งั้นเหรอ พญามุจลินหัวเราะเบาๆ เฮ้อเฮ้อข้ารอเจ้ามาหลายร้อยปีแล้วมิลิน เจ้าคือคำสาปและเจ้าคือคำตอบ เธอรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัด พานุและเพื่อนๆรีบเข้ามาหาเธอ แต่ จู่ๆร่างของพญามุจลินพุ่งเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็ว ก่อนที่มิลินจะถูกเงามืด กลืนกินพื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือนอีกครั้ง แสงสีทองสว่างจ้าปรากฏขึ้นกลางห้อง พร้อมกับเสียงคำรามก้องกังวาน หยุดเถอะมุจลิน เสียงทรงอำนาจประกาศก้อง ร่างของพญานาคสีเขียวมรกตปรากฏขึ้น ในตาสีทองเปล่งประกาย ดั่งเปลวเพลิงแห่งปัญญา พญาวาสุกิม มิลินพึมพำโดยสัญชาตญาณ เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นอย่างประหลาด เมื่อจ้องมองเขา พญาวาสุกิมมองมิลินด้วยสายตาที่อ่อนโยนราวกับคุ้นเคยกันมานาน เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกมิลิน ข้ารอเจ้ากลับมาเสมอ คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอสั่นไหว พานุที่ยืนอยู่ตรงข้างๆเริ่มรู้สึกไม่ชอบใจ แม้ว่าจะไม่เข้าใจเหตุผลก็ตาม แต่ก่อนที่เธอจะตอบอะไร พญามุจลินก็พุ่งเข้ามาโจมตี พญามุจลินเคลื่อนที่เร็วเกินกว่า ที่มนุษย์จะมองทัน เงาดำของเขากระจายไปทั่วห้อง พยายามกลืนกินพญาวาสุกิม แต่พญาวาสุกิมไม่ยอมถอย เขาใช้พลังของแสงปกป้องมิลิน เธอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่โอบล้อมเธอไว้ การต่อสู้ระหว่างสองพญานาคดำเนินไปอย่างดุเดือด กำแพงหินแตกร้าว พื้นดินสั่นสะเทือนราวกับจะพังทลาย ในช่วง เวลาสำคัญ มิลินรู้สึกได้ว่าพลังบางอย่างภายในเธอ ตื่นขึ้นมา เธอไม่ได้เป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ เธอคือกุญแจสำคัญของสงครามนี้ ข้าต้องหยุดมัน มิลินตัดสินใจแน่วแน่ เธอยกมือขึ้น และพลังสีทองก็พุ่งออกจากร่างของเธอ พญามุจลินกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เมื่อถูกพลังของมิลินเข้าปะทะ เงาดำของเขาค่อยๆสลายไป เหลือเพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า เจ้าจะไม่มีวันหนีพ้นโชคชะตามิลิน เจ้าคือของข้า เสียงของเขาแผ่วเบา ก่อนที่ร่างจะหายไป ทุกอย่างเงียบสงัดลง พญาวาสุกิมจ้องมองไปที่มิลินด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง เจ้าคือผู้ที่เกิดมาเพื่อเลือก มิลิน เจ้าจะเดินไปบนเส้นทางแห่งแสง หรือจะจมดิ่งสู่เงามืด มิลินเม้มฝีปากแน่น เธอรู้ว่าโชคชะตาของเธอยังไม่จบเพียงแค่นี้ ประตูแห่งบาปอาจถูกปิดลงในคืนนี้ แต่เส้นทางของมิลินเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้กับมิลินด้วยการคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันค่ะ